พวกเรารู้ไหมครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราจะลดน้ำหนักนะถ้าเราจะลีนหุ่นนะถ้าเราจะออกกำลังกายนะสิ่งหนึ่งเลยนะที่เราไม่ควรทำเลยก็คือการตัดข้าวหรือการตัดแป้ง จริงๆการตัดข้าวหรือการตัดแป้งเองเนี่ยมันไม่จำเป็นเลยนะครับที่เราจะต้องตัดออกจากชีวิต เพราะร่างกายนะครับของเราเองเนี่ยยังคงต้องการพลังงานที่เรียกว่าน้ำตาลแต่ร่างกายไม่ได้ต้องการน้ำตาลโดยตรงแต่สิ่งหนึ่งที่ร่างกายต้องการเลยก็คือต้องการพลังงานจากแป้งหรือจากข้าวที่เรากินเข้าไป เพราะแป้งข้าวย่อยเข้าไปเป็นน้ำตาลร่างกายสามารถใช้น้ำตาลตรงนั้นได้และส่วนที่เหลือเองเนี่ยร่างกายก็จะเก็บอยู่ในรูปของไกลโคเจนซึ่งไกลโคเจนเองเนี่ยมันก็จะเอาไว้ใช้ในช่วงเวลาของการออกกำลังกาย การที่เราเล่นเวทนะครับแล้วเรามีแรงเนี่ยมันก็คือแรงที่มาจากอาหารแล้วแรงที่มาจากการที่เราเก็บอยู่ในรูปของไกลโคเจน ดังนั้นเองเนี่ยการที่เรางดแป้งเป็นระยะเวลานานๆเองเนี่ยมันจะทำให้เราไม่มีเรี่ยวไม่มีแรงในการออกกำลังกายไม่มีเรี่ยวไม่มีแรงนะครับที่เราจะดำรงชีวิตอยู่และเมื่อเราอดมาเป็นระยะเวลานานเองเนี่ยเราอาจจะเข้าสู่ภาวะความเครียดอ่อนเปลี้ยไร้เรี่ยวแรงนะครับดังนั้นเองเนี่ยแป้งข้าวไม่จำเป็นต้องอด แต่กินในสัดส่วนที่เหมาะสมได้ถ้าสำหรับคนทั่วไปที่ไม่ได้ออกกำลังกายนะครับใน1มื้อเองเนี่ยเราสามารถกินแป้งหรือกินข้าวเองเนี่ยได้ประมาณสัก2ทัพพีแล้วกัน แต่ถ้าเกิดเราออกกำลังกายเราอาจจะกินได้ 3-4 ทัพพี ไม่จำเป็นต้องอดไม่จำเป็นต้องงดกินได้ไม่ได้ทำให้เราอ้วน